วัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้า พาเข้าโคกเข้าป่ามาหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เออ เด้อจ้าเด้อ พ้อแล้วติเจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้าเด้อ มา มา
ข้าวแป้งพี่น้อง
ทั้งในและต่างประเทศเด้อ ทั้งในและต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกอันนี้เด้อจ้า มา พาตาทอง ไปกับตาทองเลย ไปหาในกัน เดินในกันเลยเด้อจ้าเด้อ เออ เส้นใดก็ไปเรื่อยๆ ยายมาเข้าโคกเข้าป่ามาลุ้นเบิ่ง มื้อนี้ยายสิหมานบ่ ไปหาในกันเลยเด้อจ้าเด้อ จ้า ดอกที่สอง เห็ดหยังก็มื้อเดียวเนาะจ้าเนาะ เออ นี่ ดอกงามๆ เลยจ้าเด้อ ฝนก็ตกริน เช้าบ่แง่ นี่จ้า มา มา บัดนี้ ลุย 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 มาลุ้นเบิ่ง <laughs> หายจะไปทางไหนสาว ไป จ้า ดอกหนึ่ง ฝนตกใส่ฝนรินเมื่อคืนนี่ เออ เล่มอ้อย นี่พี่น้อง ดอกจุ่ม เออ เออ ลุ้น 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 มา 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 หาเปิดช่วยยาย งามเลยจ้า เอ้ย มา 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 พี่น้อง พ้ออีกเลยจ้า ดอกหนึ่งบ่เท่าพุ่น นั่น นั่น แม่นบ่ เอาเก็บ
ดอกจุ่มมันพี่น้อง
ไผ นี่ ดอกจุ่มงามๆ มัน งาม พ้ออีกแล้ว ฝนตกใส่ มันโดนค่อยพ้อดอกหนึ่ง คนมันหลายเด้อพี่น้อง ขยักนั่นแต่เช้าอยู่ ตี 5 6 โมงแล้วยัง เห็ดข้าวแป้ง เห็ดขาวดินเด้อจ้า เอาเก็บ มันเลยจุ่มดอกนิดหน่อยเด้อเฒ่า
ขาวดิน แม่นบ่ พี่น้อง จุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ไป เก็บ เดี๋ยวเอาให้หมด
พี่น้อง ขาวดิน
งาม ขาวดิน งามพี่น้อง มา มา มา
มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
เออ
อุ้ย น้ำ
สิได้กินแหวบ่มื้อนี้ <coughs> งามพี่น้อง มาเปิดมา มาดุด มาดุดในการเปิด เออ ดุดเข้าไปเบิ่งไกลๆ บ่ได้ดอกจ้า เอาเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เออ งามๆ ไปเถอะ บ้านมันเข้าไปหมด เอาดอกจูบมันเนาะพี่น้อง <laughs> เฒ่าโพนกระตกดิน อู้ย น้ำอยู่ในต้นไม้ เนี่ยเสียกล่องพ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อ ดุดไปเอาบ่ได้ นี่ดอกหนึ่ง ถือผลก็งามอยู่เด้อพี่น้องนี่
สองดอก
เก็บมากอง
บ่ได้เก็บ
ยายนี่เลยกองมาไว้ให้ มันแล้วก็ปาดออก นี่ได้จุ่มมานี่ บ่เห็น
โอ้ ว่าแต่ขามัน
โอ้ย เอาเนาะ ตามล่าเห็ดปวก สิได้บ่เนาะ ได้เห็ดขาวกะ เออ เด้อพี่น้องเด้อ หาไปเรื่อยๆแหละมื้อนี้ ให้มันๆนี่เด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ เห็ดปวกแดงหรือเห็ดปวกขาวเด้อจ้าเด้อ ย่างไปเบิ่ง <laughs> แต่ทองย่างพอเดี๋ยวเขาเก็บถิ่ม <laughs> เขาว่ามันเฒ่าติเนาะเฒ่า จ้าเด้อนี่ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ นี่ดอกหนึ่ง งามๆ ดอกหนึ่งเด้อจ้า นี่สองดอก นี่เฒ่ามา มา มา ข่อยบ่มีมือใส่แล้วนี่ เด้อจ้า นี่
สองดอกพี่น้อง ตัวนี้ดอกจู้ ตัวนี้ดอกบาน
งามๆ เสียงคนเอิ้นกันเด้อจ้าเด้อ หลายๆ คนมื้อนี้ เห็ดหยังก็เอาเนาะพี่น้องนี่ ปกติเราฝนตกใส่ <laughs> ดอกจุ่มๆ งามๆ เลยจ้าเด้อนี่ เออ เออ เก็บไปโลดเถาะ เก็บเอา เออ นี่ หมานหมานหมาน
มันน้อย
นี่ นี่เฒ่าดอกหนึ่ง เลยบ่เก็บอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แกงก่อน ไป มันหายากเด้ จ้า ดอกหนึ่ง นี่กำลังจูบแซว อันใหญ่บ่เอาดอก ติดอยู่กับขี้ดินแปะเลยแปะอยู่ นี่เด้อจ้า ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ งามๆ ตัวนี้ดอกงามอยู่ นี่ ข้าวแป้งก็เอาเนาะพี่น้อง ฝนตกใส่แข็งอยู่คือกันเลย ล้างออกก็งาม ฝนมันผง น้ำขี้ดินมันผงใส่ เออ ดอกหนึ่งเด้อจ้า นี่ในโพด โอ้ย น้ำตกถือกล่อง ไป เห็ดข้าวแป้งงามๆ จังเสา
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิกดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
ดอกเดียว
เห็ดดอกเดียว
ดอกเดียวพี่น้อง
ไง เอื้อ นี่งามเนาะเฒ่า
ดอกกำลังจูมพี่น้อง
กำลังงามๆ นี่ อาจจะออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ
เป็นฝูง จักฝูงหนึ่งนี่นะ ไข่ขาวเด้อพี่น้อง
เออ นี่ เห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดิน งามๆ บ่แม่นเห็ดไข่ขาว <laughs> เว้าไปมาก็หลง ออกเห็ดหลายอย่างโพดเด้อพี่น้อง
โคกนี้มีแต่เห็ดขาวดิน
ออกไปเป็นเห็ดขาว
ตาทอง ออกไปเห็ดไข่ขาวเด้อครับ พูดว่า โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่ดุยังวะ เด้อจ้า จูมงามๆ เห็ดขาวดิน ดอกหนึ่งงามๆ คือกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ มาทางพี้ดอกใหญ่ เห็ดขาวดินดอกใหญ่ๆ เด้อจ้าเด้อ งามๆ เออ โอ้ย เห็ดเบื่อ แดงดอกงามๆ มาเฒ่ามาเก็บเร็วๆ สองดอกเฮียงกัน ดอกงามๆ แถวนี้ดอกงามดี งามๆ อุ้ย ตัวนี้ เอาบ่ได้ ไปทางเพิ่นมืดล่ะ แกสลาล่ะ เก็บเฒ่า ดอกหนึ่ง
ดินตกล่างแน่ เออ บ่ฮู้ว่าดอกเห็ด
เดี๋ยวนี้จ้า ย่างไปชั่วโมงเลยจ้า ต้องค่อยพ้อ ขนาดเห็ดขาวเลยนี่พี่น้อง ลุ้นเบิ่งยายสิได้เต็มกะตาบ่มื้อนี้ <laughs> ขนาดเห็ดขาว โอ้ย ยายว่าแต่แม่นเด้อจ้า จ้า ดอกหนึ่งนี่อีกเด้อจ้า นี่ เห็ดขาวดิน
ขาวดินเด้อพี่น้อง <laughs> มาพ้อพอดี
โอ้ย ย่างไปชั่วโมงค่อยพ้อเนาะเฒ่า เออ ขนาดเห็ดขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เห็ดมันก็ห่าง
เออ เห็ดมันห่าง ไป งามๆ เห็ดขาวดิน ไอ้ตู้มันเด้อจ้า ผึ้งหวานเด้อจ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งงามๆ พอนมึงเขาได้บ่เนาะ เฮ้ย พอเลย เออ <laughs> ได้ผลสุดท้ายได้จีบเหมือนเก่า ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ให้เบิ่ง เอาเคลียร์ออกเบิ่งเขา โอ้ย เห็ดปวกแดงเด้อจ้าเด้อนี่ เออ แม่นแม่น สิได้บ่น้อนี่พี่น้อง เอ้า
เคลียร์ออก
เคลียร์ออกเถาะ เคลียร์ออก เคลียร์ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย มันล่มพอแห้งแล้วพี่
โอ้ย ยายมาเหยียบเอาตัวนี้
ตัวงามมันสับ
ตัวงามมันสับ โอ้ย ยายขามไปตัวผุน มัวแต่แนมตาทอง พอนเด้อจ้าเด้อ
ของได้เหยียบ
เออ ได้เหยียบเอาตัวนี้ นี่พี่น้องนี่ เอ้ย เออ ได้บ่อยู่เด้อ เอา เออ เอา
เดี๋ยวเอาเสียมเด้อ โอ้ย
ดึงเอาเถา โอ้ย นี่ผลสุดท้ายก็ได้จิ้ม หมานหมานเด้อพี่น้อง ดึง นี่ มาแล้ว ยายมาแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
แข็งแกเด็กอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
แข็งอยู่
มันถืกผลแต่บ่แดงเนาะ
ใส่กระตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่กระตาเลยเจ้า ไงพี่น้องไง ผลสุดท้ายยายก็หมาน
พ้อคือเก่า
เด้อพี่น้องมาเด้อ
ตามล่ากะสิพ้อแล้วแหละพี่น้อง กะสิพ้ออีกล่ะ
เลยหมู่ที่หนึ่งแล้ว นี่
ถอนเอาเลยแหละพี่น้อง
นี่ ถอนเอาเลยเฒ่า นี่ งามงาม
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เออ มามามาพี่น้องมา
เสียมมาสับให้แม่ ให้ล่ะ ให้ละมีด อุ้ย ให้ล่ะ
เอาเสียม เอามีดเลย รัวๆ ไปเลยวันนี้ นั่น มามาพี่น้องมา ลุ้นไหม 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 มันจะได้อีกบ่ นี่ ผลสุดท้าย เพิ่นก็ให้ได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่เด้อจ้าเด้อ
งามๆ แล้วพี่น้อง
งามแล้ว ผลสุดท้ายเจ้าโคกเจ้าป่าก็ให้เห็น ให้เห็นอีกแน่เด้อจ้าเด้อ ยังล่ะเฒ่า ไม่ยังล่ะ
เห็ดปวก
เห็ดปวกดอกเดียวเด้อจ้าเด้อ พอแล้ว
กัดหาก
ไปทางไหนอีกล่ะ
ของกัดหากมันพี่น้อง
บ่ได้ไปคือคน คือยาย ไปเฒ่าๆ
หากมันพี่น้อง
โอ้ย ไปได้แต่ของซ้ำยายเลย
ฝนตกใส่เนาะพี่น้อง
เออ เนาะ เห็ดปวก นี่เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้าเด้อ งามๆ พี่เฒ่า นี่นี่นี่ นั่นเหยียบเอาซะนั่น เต็มอยู่นั่น
เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง
เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้าเด้อ เก็บออกเป็นหมู่อยู่นั่น ตาทองเหยียบแม่นบ่
จูบมัน
ไป เออ พี่น้องเอ้ย มันออกเป็นหมู่เด้อจ้าเด้อ พวกมาพ้อหมู่เด้อจ้าเด้อ นี่ เก็บ
แซ่บพี่น้อง
เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ
จูมมันแซวอยู่นี่
จูมมัน ไหน
ฝนตกใส่นี่
ฝนตกใส่กำลังออกเด้อจ้านี่ บ่เอา โอ้ย เป็นขาวๆ อยู่ เอาแต่ตู้พอกินพออยาก อู้ เฒ่า
โอ้ แต่ไต่ก็มี
ไปเก็บเรื่อยๆ โอ้ย ยายอาจ ข้าวแป้ง ข้าวแป้ง
เด้อพี่น้องเด้อ
เก็บ เฒ่าเก็บ เออ
ดอกหนึ่งอีกพี่น้อง
ดอกงาม
ๆ ดอกหนึ่งอีกพี่น้อง
เออ
นี่ดอกหนึ่งอีกพี่น้อง
เลยรัวไปเลยวันนี้
โอ้ ยงโยจบเจ็บเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห โอ้ยเนาะ
หมุนมืด
บายแห้งก็บ่ได้
เอา นี่
ดอกนี่ก็เกือบไปทางพื้นแล้วแหละพี่น้อง ฝนตกใส่
<laughs> งามคือเก่า งามคือยาย
อุ้ย
นี่นี่ เย็บเย็บ เย็บเย็บ เออ นี่ เก็บ เออ นี่พี่น้อง
โอ้ ไปพุ่นแล้วพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ เออ ปาดออกหรือยัง
ปาดแล้ว จูมมันพี่น้อง
เออ
ยกขึ้นมานำ อย่าวินตาเด้อพี่น้องเด้อ
วินตาก็ขอโทษขออภัย เออ น้องเอ้ย เออ มา เสียงรถมาแล้วเฒ่า นี่
มาก็ตามเสียงรถ
จุ่มจุ่ม โอ้ย
จุ่มมาไปเลย
ไป นี่ เออ เคี้ยว เออ
จุ่มหน่อยมันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อุ้ย มีแต่ขี้
ปาดตัวนี้
เห็ดขาวดิน
นี่ เออ มันถืกฝนเนาะเจ้าเนาะ ถืกฝนก็ไปล้างออกก็งามดอกพี่น้อง ขาวอัวชัว เดี๋ยวยายสิล้างให้เบิ่ง ขาวอัวชัวเลยแหละ
วินตาเด้อพี่น้องเด้อ
วินตา ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ นี่
ดินหลายเบิ่ง ไอ้มันสิออกบ่ล่ะเฒ่า
ออก ไปล้างออกเถอะเบิ่ง
เอา
ออกอยู่ เบิ่งงาม
เอา
งามคือเก่าเนาะพี่น้อง
เอา
จังได๋ก็เล็มไป
ออกก็ออก
พี่น้อง เก็บเฒ่าเก็บนั่น
เก็บแล้วนี่
เออ
เป็นจังได๋
เออ นั่น เออ เอา เป็นอันนี้อยู่ เก็บปาดบัดนี้
ปาดแล้วพี่น้อง จุ่มหนึ่ง
เก็บเฒ่า เออ นั่น ดอกหนึ่งจ้า
นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เก็บเฒ่า เออ
นี่งามๆ สวยๆ
ดอกจุ่มงามๆ นะเฒ่าเนาะ เออ เออ
เด้อพี่น้องเด้อ
เออ นี่ได้พอกินพออยากอยู่เนาะ นี่นี่
จ้า
เต็มกะสิเต็มกะตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ไป ลุยต่อ เห็ดข้าวแป้งด้วยจ้า นี่ดอกหนึ่ง งามๆ อู้ เห็ดสับ เห็ดหยังนะเฒ่า
เห็ดปวกจ้า
เห็ดปวกจิก ตาทองสับขี้ดิน ดอกเดียว พงใส่พี่น้องเลย เออ
งาม
เห็ดปวกจ้า หวานเฒ่า
เฮ้ย
สองดอก
หวานขม
เห็ดหวาน
เออ หวานก็หวาน อุ้ย เฒ่าเสียดอกหนึ่ง
เฒ่าเสียดอกหนึ่งนะ ไป เห็ดละโงกขาวเด้อจ้า เห็นไข่เดียว เห็นไข่ห่านแล้วเด้อจ้าเด้อ ไข่ เจ้าได้จะบ่เจอกันเป็นคู่ๆ ว่ะ กำลังออกเนาะเฒ่าเนาะ เออ หนึ่งเด้อจ้า อุ้ย นี่ข้าวแป้งดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ ดอกงามๆ นี่เด้อจ้า เห็ดข้าวแป้ง นี่ เนาะเฒ่า นี่ ย่างออกใกล้กันเด้อจ้า มันจะค่อยมาเจอกัน <laughs> เห็ดละโงกเหลืองเด้อจ้า ดอกหนึ่งงามๆ เด้อจ้านี่ เห็นดอกเดียว ขอรอเด้อจ้า มาเก็บเด้อ เห็ดขาวดอกงามๆ เด้อจ้าเด้อ เออ ดอกงามเด้อจ้า นี่ สองดอกนี่ อุ้ย ไปทางเพิ่นหมดแล้ว นี่ ตัวนี้ไปทางเพิ่น ตัวนี้ได้อยู่เด้อจ้า แข็งๆ นี่ เอาไว้เอาเสือมัน เด้อ เห็ดแหวนเด้อจ้า แข็งๆ ยายก็สิเอาแกงแซ่บคือกันเด้อจ้านี่ มันเป็นแหวนอยู่นี่ เขาเรียกว่าเห็ดแหวน เด้อจ้า เห็ดละหมากขาแดง ดอกงามๆ อยู่ เห็ดละหมากเด้อจ้า พอละ เออ ย่างเป็นกิโลเนาะเฒ่า
ขาขาวเด้อพี่น้อง
เห็ดละหมากขาขาว อันนี้ของข่อยเห็ดละหมากขาแดงดอกหนึ่ง
ขาแดงพี่น้อง
ดอกหนึ่งเด้อจ้า ดอกงามๆ เห็ดปวกดอกหนึ่งเด้อจ้า
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดปวกจิก
จิกพี่น้อง
งามๆ เนาะเฒ่าเนาะ
เออ ดอกงามๆ ก็ได้จิ้มดูๆ ก็สิไข่แน่อยู่ดอกพี่น้อง
<laughs> นี่ย่างหมกย่าง ใกล้ๆ
เอ้ย ขนาดดันเจนได้เด้อพี่น้อง มัดขา
อุ้ย งามเนาะ ขาก็อ้วน อุ้ย มันได้จังซี่เนี่ยเนาะ จัก 10 ดอกนี่พอปนเลยเด้เนาะเฒ่า
จ้า
ป๊าด ยายเข้ามากิโลหนึ่ง พ้อเห็ดขมดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหยังได้ก็สิเอาหมดเลย เห็ดแหวน ไป ย่างไปหารถไปกินข้าวแล้วเด้อจ้านี่ เดี๋ยวค่อยหาต่อ เท้า โอ้ ตาทอง พ้อบ่เท้า บรรยากาศเด้อจ้าเด้อ โอ้ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
แล้วก็มองได้ล่ะ
หมานบ่ <laughs> ตาเพ่งออกมาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ โอ้ ตาเพ่งก็หมาน หมาน หมาน หมาน
โอ้ ได้เหลืองอันหนึ่ง
เออ งามเนาะ ตาเพ่งออกมาแล้วก็สิไปเฮือนเด้อจ้านี่ โอ้ย บรรยากาศ
ถ่ายแดดถ่ายรูป
<laughs> เด้อจ้าเด้อ ยายมาท่าตูม จ้า ยายมาฮอดรถแล้วเด้อจ้า ตัวนี้ของ อันนี้
ของตาเพ็งสายเลาะ
ของตาเพ็งกับของยายอาดเด้อจ้า ของตาเพ็งสายเลาะเด้อจ้า อุ้ย ได้อยู่เด้อจ้า ตัวนี้ของยายกับของตาทองเด้อจ้าเด้อ ได้กินได้อยากอยู่ ได้หมานๆ อยู่เด้อจ้า บัดนี้ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ อยู่คอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้า ยายมา ยายล้างแล้วเด้อจ้านี่ ยายมาฮอดเฮือนยายก็ล้างงามๆ เนาะจ้าเนาะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ เดี๋ยวยายก็สิเฮ็ดกินเย็นนี่ จักยายสิเฮ็ดจั่งใดบุนี่ ยายสิแกง ยายสินึ่ง บ่ทันเคยนึ่งกินอยู่เนาะจ้า แล้วยายสินึ่งจี่บักพริก แซ่บๆ ไปเลยเด้อจ้า จักยายสินึ่งใส่หยังยายก็บ่ทันฮู้ดู แค่นี้แหละจ้า